อาจารย์มีหลักการง่ายๆในการมองความทุกข์ไม่ว่าประเภทใดที่จะมาปะทะเราอีกไหมครับเพราะผมเชื่อว่าฝึกอย่างไรทำอย่างไรก็จะเจอมัน มีหลักการให้เรานำไปใช้ในชีวิตไหมครับเวลาเจอความทุกข์
ข้อที่หนึ่งของการปฏิบัติธรรมในโครงการพระอาจารย์คือ การฝึกให้ทุกคนได้เข้าใจธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งนะเข้าใจธรรมชาติอย่างแรกคือกิเลสในตน เข้าใจธรรมชาติอย่างที่สองคือพฤติกรรมของคนรอบข้าง เข้าใจธรรมชาติอย่างที่สามคือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
เพียงแต่เราเข้าใจเท่านั้นเนี่ยมหัศจรรย์มากเลยนะใจเราจะไม่เป็นทุกข์เหมือนกับสมมติถ้ามีวันหนึ่งเนี่ย มีคนบ้าเสียสติขั้นรุนแรงมาด่าคุณดู
ครับ
คุณดูจะโกรธเขาไหม
ไม่โกรธ
เพราะว่า
เขาเป็นบ้า
นะนั่นคือเราเข้าใจธรรมชาติของเขา
อ๋อ
เราเลยไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้
ครับ
ทำไมเขาถึงด่าฉันแล้วมันนำไปสู่การปล่อยวางได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งว่าคนไม่ดีเป็นแบบนี้คนขี้อิจฉาริษยาคนชอบนินทาคนคดโกงนี่คือธรรมชาติของมัน ใจเราก็จะไม่ทุกข์และเมื่อใจเราเป็นปกติสุขเราค่อยใช้ปัญญาดูว่าจะจัดการกับคนเหล่านี้ด้วยวิธีการอย่างไร
สงสัยผมฝึกมาน้อยผมเคยคิดขนาดว่าถ้ามีคนมาด่าผมด่าพ่อด่าแม่เลยเป็นภาษาอิสราเอล ผมก็จะนั่งฟังเฉยๆ ผมก็เลยคิดแค่ว่าเป็นเสียงกระทบหู
จริงๆแล้วอย่างนั้นก็ได้
แต่เวลาจริงๆเวลาโดนมันมันจี๊ดเลยนะอาจารย์มันมันสงสัยฝึกไม่พอใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วการคิดถึงว่ามันแค่เป็นเสียงเนี่ยเป็นการคิดเชิงบวกนะ
ครับ
แต่การรับรู้ถึงธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วเราไม่ปรุงแต่งอย่างใดเนี่ยคือการเข้าใจถึงธรรมชาติจริงๆดีกว่าเพราะมันไปแก้ที่ความรู้สึกการปรุงแต่งข้างในนี่คือสัจธรรมนี่คือการเรียนธรรมะที่เขาบอกว่าธรรมะคือธรรมชาติ
ดีกว่า
พระอาจารย์อยากจะบอกเรื่องของการเข้าใจทุกข์นำไปสู่การไม่ทุกข์คือที่วัดพระอาจารย์เนี่ยจะมี เลี้ยงห่าน
ครับ
นะเราก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติปรากฏว่ามีวันหนึ่งเนี่ยมีผู้ที่ไปปฏิบัติธรรม วันแรกก็ปล่อยให้เขาได้นอนพักแต่เช้านะวันรุ่งขึ้นพระอาจารย์ก็ไปถามว่าเป็นยังไงหลับสบายไหมนะเขาก็บอกอุ้ยสบายมากเลยครับพระอาจารย์เสียอยู่อย่างเดียวกว่าจะหลับได้เนี่ยปาเข้าไปตีหนึ่งตีสองไอ้เราก็ถามว่าอ่ะแล้วไปทำอะไรล่ะแกก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ยพระอาจารย์นั่นนะครับ
อืม
ห่านมันอยู่นอกอาคารมันร้องทั้งคืนเลย
ครับ
นะผมก็เลยหลับไม่ลง
อ๋อ ครับ
นะพระอาจารย์ถามว่าอ่ะแล้วแล้วเราโยมทำยังไงแกบอกโชคดีมากๆเลยครับพระอาจารย์ในโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยเซฟธรรมะเอาไว้ อ่ะแล้วเธอทำไงผมก็เลยเอาหูฟังมาใส่แล้วก็เปิด พระ
ใส่ใส่หูฟังฟังธรรมะ
ใช่ใช่ใช่แล้วพระอาจารย์ถามว่าแล้วหลับไหม หลับสบายมากเลยครับแป๊บเดียว
เดี๋ยวผมกำลังพยายามนึก
สงสัยไหม พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าห่านที่อยู่นอกอาคาร
มันก็ดัง
มันแว่วมาใช่
ห่านมันก็ยังร้องอยู่
เรากลับหลับตาไม่ลง
ครับ
แต่เสียงธรรมะที่เราอัดเข้าไปในหูจริงๆแล้วมันน่าจะดังกว่าใช่ไหม
ใกล้กว่าดังกว่า
ใช่แล้วเราหลับได้ยังไง
เพราะมันต้องไปกลบเสียงห่านอีก
ใช่ใช่แล้วเราหลับได้ยังไงเท่ากับปัญหาที่ทำให้เราทุกข์ใจไม่ได้อยู่ที่เสียงแล้วแต่มันอยู่ที่ความไม่พอใจในเสียง
ฮะ เออ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าเราทุกข์นั่นเกิดจากความไม่พอใจที่เราสร้างขึ้นมา
โอ้ ฮะ ฮะไม่ใช่เดซิเบลของมัน
ใช่
แต่ไม่ชอบเสียงนี้
ใช่เราเลยเกิดทุกข์
เออ
นี่คือสัจธรรมของทุกเรื่อง